Sneak Peek ลิซ่าบนปกนิตยสาร W Korea ฉบับเดือนสิงหาคม กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ลิซ่ากับแคมเปญถ่ายแบบของบูการิในนิตยสาร W Korea ฉบับเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นเดือนที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าลิซ่าจะเดบิวต์เพลงเดี่ยวของตัวเองด้วย ลิซ่าขึ้นปกเดือนนี้ในลุคราชินีเรโทรนักร้องในยุคสมัยป๊อปย้อนยุค จะได้เห็นภาพแฟชั่นที่เย้ายวนใจที่มาในธีมของคลับในตำนานของนิวยอร์กอย่างสตูดิโอ 54 ที่จะทำให้คนได้เข้าถึงและสัมผัสในยุคนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม สตูดิโอ 54 คือคลับดิสโก้เทคดังในแมนฮัตตัน ศูนย์รวม entertainment และแฟชั่นในยุคสมัย 70 ในยุคนั้นพวกคนดังเซเลบริตี้ก็ต้องมารู้จักสังสรรค์ที่นี่ ถ้าใครรู้จักเพลง I Love the Night Lights YMCA ก็มีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ ไปดูด้านฟังความคิดเห็นบ้างแล้วกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า บ้ามากลิซ่าคนหนึ่งแยกได้กี่ร่างกัน ไปสุดทุกลุคกินเรียบทุกทาง แฟชั่นไอคอนที่สื่ออวยคือไม่เกินจริงเลย รูปสุดท้ายคือแบบเซตนี้เสื้อผ้าหน้าผมการวางมือท่าทางลิซ่าทำได้ดูเหมาะสมแฟชั่นมากลิซ่าช่วงนี้ไม่มีแผ่วเลย ขึ้นปกนิตยสารเป็นว่าเล่น คิวจองถ่ายน่าจะยาวไปถึงปีหน้า นี่ถ้าโซโล่ลิซ่าออกมา สงสัยคิวงานอื่นๆ คงยาวข้ามปี สัญญาณมาแล้วจากนี้ไม่มีแผ่ว เตรียมตัวรับความรุนแรงครั้งนี้กันลิซ่าเธอจะทำให้โลกสั่นไหวอย่างมีความสุข ความเห็นต่อไปนะครับผม เปลี่ยนลุคอีกแล้ว แล้วลิซ่าก็เข้ากับลุคนี้มาก เมื่อวานสวยแบบนางพญา มาวันนี้สวยเท่ชาวล็อก ยังเห็นรูปปัจจุบันมากว่าเป็นแบบไหน แต่ตอนนี้เริ่มสับสนว่ารูปจริงทำไมเหมือน edit คือไม่เคยคิดจะได้เห็นรูปแบบนี้ ตั้งแต่น้องเดมา ตั้งแต่รูปเมื่อวานแล้ว รู้สึกทางค่ายจะเริ่มแก้ไขปัญหา และทางแบรนด์เข้มขึ้นแน่ๆ รู้สึกดีใจมากๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ